มาพี่น้องครับโอ
มันลาย้หน่อยอยู่แม่น่ะ
ยมาท่านได้ใหญ่เด้อันนี้ดอกนี่นะ
ว่าหยัง ฮะ ว่าหยัง บ่เราว่าสิเมื่อไว้อยู่บ่
ปลาสิเบิดแล้ว
เนาะมันบ่ทันได้เต็มที่ได้นี่
คือจังไดอ๋อเขากู้มาแล้วมันบ่มีหม้อ
บ่อันนั้น
มันก็มี
งไว้เขาบ่ไว้ในเฮือน
มันเป็นเป็นไข่ไข่เป็นตัว
ไฟฟ้า
เพิ่นว่ามันบ่มีหม้องไว้
แม่ อ่า
บ่แม่นมันอยากมันมีบางอันอยากใหญ่อยู่แต่ว่าอันนี้คือ
กูมาแล้ว
มันตรงบ่ทันเบิด
ตัวใหญ่ ตรงบ่ทันเบิด
ตรงบ่ทันเต็ม
นี่นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ พาหาอยู่หากิน คือเอามือนี้นะครับผมวันนี้พามาแย่ไข่มดแดงพี่น้องครับ พาพี่น้องแย่ไข่มดแดงประเดิมนะครับ อ่า เป็นมือแรกในรอบปีนะครับ เบิ้งพี่น้องครับมันแรงปีนี้มันแรงแห้งนะครับ น้ำไม่มีเลยนะครับ น้ำไม่มีเลย น้ำขาดเบิดนะครับ ฝนบ่ตกแห้งแล้งแห้ง ปีที่แล้วยังมีน้ำนะครับ แต่ว่าปีนี้มันแล้ง พาพี่น้องมาเบิ่งพามาแย่ไข่มดแดงพี่น้องครับ อ่าเป็นเป็นมือแรกนะครับ เป็นเป็นมือแรกที่เราประเดิม แย่ไข่มดแดง บ่ฮู้ว่าสิอันนี้บ่มันตรงหรือบ่
นี่ดิตรงอยู่แต่ว่ามันหังบ่หลาย
โอ้ยอีกอาทิตย์หนึง
มันหังบ่หลายแหม
มันมัน
โอ้สาวมันมันยาวโพด
เนี่ยมันกำลังงามอยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันเบิด
รอบนั้นเฮาพี่กายเฮาอันนั้นใส่หยังวะ
บ่ฝนมันมาช้ามั้งว่าจัง
บ่พี่กายเฮาแย่ใส่หยังวะ
ใช่นี่ล่ะ
แม่นบ่มันคือติดสวิงคักแท้
แม่น
พี่กายก็จังบ่ติดสวิงปานนี้ งามอยู่ไข่นั่นเพียงแต่ว่ามันบาง
อืม
ตัวแม่เพิ่นแดง โอ้ยมันบ่ทันเบิดอีหลีมันมันไข่บ่ทันเบิดแม่
มันแม่น ถ้าก่อน
<laughs> เราอยากเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นนะ
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง
บ่เดี๋ยวมันก็อันนั้นใหม่
บ่มันตรงซ้ำนี่มันตรงแล้ว
มันมันตรงแล้วแต่ว่ามันบ่ทันเบิด
เดี๋ยวมันก็ เพราะว่าช่วงเฮาแย่ปีกายนั่นมันไข่หลายแล้วก็แม่เป้ง
นี่เห็นบ่มันยังน้อยอยู่เลย
อืมเดี๋ยวมันก็คาบขึ้นคือเก่า
นี่ต้นเก่าต้นเดิมเฮานะครับ
เอาใหม่ใหม่ก่อน
ต้นปีที่แล้วที่เฮาแย่
แย่บ่ให้เราได้กินอีก
นี่ นี่
เพิ่นมากใจเพิ่นอยากเนาะ เอาได้ซื้อหยังอยู่บ่ลูก
ซื้อหอมไว้ก้อย
ว่าแม่น
ไว้ก้อยไข่มดแดง
ต้มผักเขียด
นี่ นี่ปกติตอนนั้นน่ะปีที่แล้วนี่เฮาเฮาย่างลงมาจั่งซี้บ่ได้เด้เพราะว่ามันมีน้ำ เฮาก็สิย่างเลาะไปพุ่นแย่ไข่มดแดง
ช่วงนั้นมันหน้าฝนบ่
หน้าฝนยัง
ฝนมาและบ่
ช่วงนั้นฝนช่วงเดือนห้าเดือนหกบ่แม่นเดือนหก
บ่แล้วขายก่อนสงกรานต์นี่แหล้ว
สาวไปเปลี่ยนก็
แล้วยังบ่ดีบ่
ไปบอกไปเอามาเหลือหลายห้างอยู่ดอก
ปูน
ห้างสูง ไม่สามันงอ
ไอ้พอนี่
เออเออเอออีพอไปไหนค่ะอีพอไป เหไข่มดแดงไม่ได้แล้วปีนี้
เป็นหยัง
ถือศีลหาฆ่าสัตว์ไม่ได้
โอ้เห็นเราตบยุงอยู่เมื่อกี้
โอ้ย เขาห้ามฆ่าสัตว์
โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับ พูดนะครับมีห้างอยู่นะครับแต่ว่า เหมือนกับว่า มัน ตัวตรงมันก็มีอยู่แต่ว่า ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกหกสิบก็คือกำลัง กำลังสิใหญ่กำลังสิ
หมองไหนมันก็ไข่เบิดแหละไหล
แม่นกำลังสิอันนี้นะ แต่คันคันเฮาบ่แย่เขาเจ้าก็แย่คือเก่าล่ะ แต่เขาเจ้าก็จ้องคือกัน นี่ต้นต้น ต้นเฮาหากินทุกปี ได้บางนี้นะสองสามห้างแล้วก็แล้วก็ไปทางพุ่นอีก ต้นพุ่นต้นกระโดน ต้นมะม่วงบ่ต้นนี้ยัง นี่นะครับ สองสามห้างก็สิพอได้ก้อยย้อนอยู่ดอก แต่คันถามว่าเต็มที่ยังยังนะครับมันมัน คือมันยัง มันกำลังสิสีใหญ่อยู่ก็มี ฝนเพิ่งมา เบิ่งมือสองมือนี่นะครับ โอ้นี่ครับแม่ ปุ่นสองห้าง โอ้หลายห้างอยู่ต้นนี้หลายห้างด้วยนี่ พวกนั้นนี่ยังนั้นมิมห้างมา นี่นะครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮานะครับหาไข่มดแดง นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาขอไข่มดแดง แต่ว่าก็เอาใหม่ไปเปลี่ยนอยู่บ่ฮู้สิได้ปานใด ใหม่มัน บ่ยาว นี่ก็ต้นพอกคือกัน แต่ว่าน่าสิบ่ถึงดอกต้นพอกต้นนี้มันสูง
ไปเอาห้างสันที่นั่นคือสันไปเอาสามสันมาใส่ มันสิเพิงบ่ล่ะ เพิงบ่ล่ะ โอ้ย เจ้า ตัดสารโพดมั้ง
บ่ได้ตัดมันหัก
ยางสามรอบก็เมื่อยพอแห้ง ร้อนอันนี้ผู้ใดเรามาแต่ใส่
อืม
ร้อนมะพร้าวคือคือเงินพอลูก
อืม
มันดันมาหอด ไม่พ้นเอิญ
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้หลายปานใด ไปแย่จากห้างสองห้างก็น่าสิโอเคแล้วเพราะ อ่า ห้างมันต่ำอยู่ใส่ไม้สั้นนะครับไม้ ไม้ยาวเอายอดบ่ถึงเดี๋ยวลุ้นกันพี่น้องครับ มาพี่น้องครับโอ
มันว่าอ้ยู่จังไดน่ะ
ยมาท่านได้ใหญ่เด้อันนี้ดอกนี่นะ
ว่าอยู่ ว่าหยัง
บ่เราว่าสิเมื่อไหวอยู่บ่
ว่าสิเบิดแล้ว
เนาะมันบ่ทันได้เต็มที่เด้นี่
นี่จังไดบ่เขากู้มาแล้วมันบ่มีหม้อ
มันก็มี
บ่อันนั้นมันเป็นเป็นไข่ไข่เป็นตัว
งไว้เขาบ่ไว้ในเฮือน
ไฟฟ้า
แม่
เพิ่นว่าบ่มีหม้องไว้
อ่า
บ่แม่นมันอยากมันมีบางอันอยากใหญ่อยู่แต่ว่าอันนี้คือ
มาแล้ว
มันตรงบ่ทันเบิด
ตัวใหญ่ ตรงบ่ทันเบิด
ตรงบ่ทัน
นี่นะครับพี่น้องครับ
ไม่จนเป็นแม่เป่งไปผลแล้วซุ่มนี่จนมัน
แต่ทาอีก แม่ทาอีกจัก
ก็สิตึงเนาะ
ยักอาทิตย์สองอาทิตย์น่าสิโอเคนะพี่น้องครับนี่ ได้ก้อยหน่อยนึงพี่น้องครับ
จบสองเทื่อว่าซั่น
นี่เอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ก็ด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
หายน้ำมาก